ยทำได้เท่าที่ทำได้แต่อย่าให้แผ่นดินไปเป็นของใครแค่นั้นก็พอแล้ว นะครับมันเจ็บใจเล่นไง นะครับนะเออให้ยาบ้ามันน้อยลง นะครับไม่ใช่ว่าเหมือนทุกวันนี้นะสมัยเมื่อก่อนจับได้ทีละห้าร้อยเม็ดพันเม็ดสองพันเม็ดหมื่นเม็ดก็ถือว่าเยอะสุดแล้วนะครับไอ้นี่มันเล่นจับกันเป็นสามพันเม็ดเป็นหกล้านเม็ด นะครับเห็นไหมล่ะ สิบล้านเม็ดอย่างเงี้ยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นน่ะทำไมมันเยอะกว่าสมัยเมื่อก่อนเพราะสมัยเมื่อก่อนมันไม่มีไฟฟ้าผลิตยาบ้าไงมันไม่มีโรงงานผลิตยาบ้าเพราะมันไม่มีไฟฟ้า นะครับมาสมัยนี้นะครับรัฐบาลไทยนะครับอนุญาตนะครับขายไฟฟ้านะครับให้กับว้าแดง นะครับนะเออแล้วเขาก็เขียนขึ้นมาว่านี่นะครับแล้วนะครับรัฐบาลไทยเขียนขึ้นมาว่า นะครับเห็นไหมนะครับเขียนขึ้นมาว่าไม่สนับสนุนผลิตยาเสพติดอย่างแน่นอนนะครับนะไม่สนับสนุนนะเขาไม่สนับสนุนนะนะครับที่ขายไฟฟ้าให้ประเทศเพื่อนบ้านมันเป็นไปตามพรบแล้วพรบใครเป็นคนตั้งล่ะ นะครับหรือว่าไอ้ว้ามันเป็นคนตั้งพรบนะครับต้องขายไปให้เรานะก็ถ้าเราไม่ขายให้มันนะพรบมันจะบังคับเราได้ยังไง นะครับนะเราก็อ้างว่าว้าแดงมันเอาไปผลิตยาบ้าก็แค่นั้นเอง นะครับเห็นไหมมันจะพรบหาเหวอะไร <coughs> มึงบอกมาเลยว่ามึงอยากเนี่ยทำการค้านะครับกับมัน <coughs> เนี่ยมึงส่งไฟเนี่ยส่งมึงมีเจตนาที่จะส่งไฟให้มันไปผลิตยาบ้าที่จะกลับเข้ามาขายในประเทศไทย นะครับมีกฎหมายเรื่องของมนุษยธรรม ใครตั้งละกฎหมายนะลบออกไปทันทีเลย นะครับคำว่ามนุษยธรรมในหน้าที่นี้คนอยู่บนป่าบนเขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาใช้ได้แต่ห้ามผลิตสิ่งเสพติด ห้ามเอานำไฟฟ้าไปผลิตอาวุธถ้าเรารู้เมื่อไหร่เนี่ย นะครับไม่ใช่ว่าเอาไฟฟ้าเราไปตั้งโรงงานผลิตอาวุธเพื่อจะมาลบกับเราเนี่ย แต่ก็ไม่แน่นะ นะครับเออผลิตผลิตผลิตเหล็กไง นะครับผลิตรถถังไง นะครับเพื่อมาลบกับเราเนี่ยเพราะมันมีไฟฟ้าไง นะครับตั้งโรงงานผลิตยาบ้านี่ไง นะครับโรงงานมันต้องใช้ไฟฟ้าเนี่ย นะครับผลิตยาบ้าขายให้กับเราเนี่ย นี่เหรอเนี่ยนะครับมนุษยธรรมเราก็ต้องมองเราต้องแข็งก้าว นะครับนะถ้าใครอยากจะขายไฟให้มันก็นะกับประเทศไหนจะมาคัดค้านล่ะถ้าประเทศไหนคัดค้านมึงก็ขายให้มันสินะครับเออนะครับขายยังไงนะครับมึงก็ซื้อที่ลาวอ่ะประเทศมึงก็ซื้อที่ลาว นะครับแล้วก็ส่งขายให้มันสินะครับมึงก็ไปซื้อไฟฟ้าที่ประเทศพม่าแล้วก็เอามาขายให้มันสิประเทศไหนอ่ะที่อยากส่งไฟฟ้าให้ไอ้ว้าแดงอ่ะให้มันไปซื้อที่ประเทศพม่าสิ นะครับแล้วเอามาส่งขายให้ว้าแดง นะครับถ้าเรานะครับไม่ส่งขายไฟฟ้าให้กับว้าแดงน้ำประปากับไฟฟ้าเนี่ยนะมันอยู่ไม่ได้ นะครับนี่แหละลุงมงคลถึงบอกว่าตัดไฟฟ้ากับตัดน้ำประปานะครับเดี๋ยวมันถอยออกไปเองเราไม่ต้องเปลืองกระสุนแม้แต่นัดเดียว นะครับนะแค่ไม่ส่งไฟฟ้ากับส่งน้ำประปาเข้ามานะครับมึงต้องถอยออกไปเดี๋ยวนี้ นะครับถ้ามึงยังไม่ถอยกูก็ไม่ไม่ส่งไฟไม่ส่งน้ำประปาก็แล้วแต่มึงสิ ใช่ไหมล่ะเออเราจะไปเดือดร้อนอะไรมันจะอยู่ได้กี่เดือนน่ะจะอยู่ได้กี่วันน่ะเพราะไฟฟ้ามันใช้ที่ประเทศไทยอ่ะเห็นไหมล่ะเออ นี่แหละนะครับท่านอนุทินบอกว่าขายไฟฟ้าให้แล้วก็ไปอ้างสภาเอ่อแล้วเขาเอ่ออนุทินอ้างว่าเพื่อความมั่นคง นะครับนะจะต้องมีการรับรองจากสภาความมั่นคงขายไฟฟ้านะนะครับสภาความมั่นคงแห่งชาติและกระทรวงการต่างประเทศ นะครับเห็นไหม สภาความมั่นคงแห่งประเทศไทยเนี่ยแล้วกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยเนี่ย นะครับอนุญาตนะ นะครับเห็นไหมล่ะแล้วสภาความมั่นคงของประเทศไทยมันไม่นึกเหรอนะครับว่ามันถ้าอนุญาตให้มันมันต้องเอาไปผลิตยาบ้านะ นะครับหรือสภาความมั่นคงแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่เคยรู้เลยเหรอ นะครับว่าโรงงานมาเนี่ยนะครับการผลิตยาบ้ามันต้องใช้ไฟฟ้า ต้องใช้โรงงานนะมันถึงจะผลิตเร็วอ่ะ นะครับเออหรือไม่รู้อะไรเลยไปอยู่ป่าที่ไหนมานะครับเนี่ยคิดว่ามันนั่งปั๊มกันอยู่เหรอ นะครับนะเออคิดว่ามันเอาไปเปิดแค่พัดลมอย่างเดียวเหรอคิดว่ามันเอาเปิดเป็นไฟอย่างเดียวเหรอ นะครับเออความคิดน้อยนิดนะครับนะโอ้ยลุงมงคลจะบ้าตายกับรัฐบาลชุดนี้รวมกระทั่งถึงนะครับสภาความมั่นคงแห่งชาติ นะครับเออรวมถึงนู่นแหละ นะครับ